ส่งงานครับ Honda FREED นะฮะ ล้อ 15 มีท่อนะครับ หัวฉีดเดิม คันนี้ เข้ามา remap กับจูนแก๊ส AC Realtime นะฮะ ก็กล่องหลักใช้งานน้ำมัน E20 นะฮะ ส่วนแก๊สก็เป็นยี่ห้อ AC นะครับ ก็ทำพร้อมกันมันก็ได้เรื่ององศาไฟมาช่วยในส่วนของแก๊สนะฮะ แล้วก็ได้ทั้งพวกคันเร่งแก้อาการเกียร์เปลี่ยนเร็วอะไรทำนองนี้ครบหมดเลยนะครับสำหรับ FREED นะ โอเค ก็คันนี้จูนเสร็จแล้วนะครับ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ อันนี้เป็นหน้าตารางจูนแก๊ส AC นะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้นะครับ AF Band ตัวจัดส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนล้วนๆเลยนะครับ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูน ไม่ได้จูน 5 นาที 10 นาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะฮะ ตอนนี้เราก็ไม่ขึ้นอย่างว่ะ <laughs> โอเค คันนี้เป็นแก๊สนะฮะ อะไรอ่ะ อ๋ออุณหภูมิยาง มันเกิน โอเค คันนี้เป็นแก๊สนะฮะ ผมก็จะวิ่งแก๊สนะ ผมไม่วิ่งน้ำมันนะฮะ คันไหนที่จูนแก๊สด้วย ผมจะวิ่งแก๊สให้ดูนะฮะ โอเค เปิดแอร์เกียร์ดีนะครับ โอ้ย ดีนะไม่ไป ไป เป็นไง แก๊สไม่ได้ขี้เหร่เลยนะฮะ ถ้าแบบกับน้ำมัน E20 นี่คือวิ่งพอๆเลยนะ เพราะผมเคย test เอารถตัวเองขึ้น test นะฮะ เป็น Accord G8 เครื่อง 2.0 นะ น้ำมันหลักคือ E85 แล้วก็ LPG นะครับ ของผมเป็น120ด้วย ได้ไป 130 ตัว เครื่อง 2,000 นะฮะ น้ำมัน E85 ส่วนแก๊ส LPG ได้ไปประมาณ124 ตัว ประมาณนี้ ถ้าเป็นน้ำมัน E20 ก็น่าจะพอกันนะฮะ โอเค ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ FREED นะฮะและใช้แก๊สเป็นหลักนะครับลองดูครับว่ามีอะไรแตกต่างจากรถบ้านนะครับอัตราเร่งเป็นยังไงนะฮะ แล้วก็พีจูนนะครับ จูน remap คันละ 3,500 บาทนะครับจูนแก๊ส real time คันละ 2,000 นะฮะ ทำพร้อมกันนี่อยู่ 5,000 บาทนะฮะ อ่ะแล้วก็ หลังทำก็จูนเก็บจูนเพิ่มฟรียกเว้นแต่สลักเกียร์หรือติดตั้งเทอร์โบนะฮะ แล้วก็อีจูนหน้าอู่อยู่เสรีไทย 73นะครับหน้าปากซอยรั้วสีน้ำเงินนะครับ อีกที่คือลำลูกกาคลอง7ครับที่คลอง7ให้บริการแต่งานจูนอย่างเดียว service maintenance ทั่วไปที่คลอง7ผมไม่ได้รับ นะฮะแล้วก็ <coughs> ติดตามได้ทั้ง3ช่องทางนะครับ Facebook YouTube Google Maps นะครับพิมพ์ P จูน Remap Honda เจอทั้ง3ช่องทางเลยนะฮะแล้วก็ผมแนบเบอร์ไว้ให้หมดทั้ง3ช่องทางเลยนะครับสามารถ add ไลน์ได้เลยนะ โอเคก็ส่งงานครับสำหรับ FREED นะฮะ remap น้ำมัน E20 จูนแก๊ส real time ยี่ห้อ AC นะฮะ โอเค ขอบคุณครับ